นำหอมกระเทียมไปคั่วให้หอมสุกจ้ะ คั่วจนสุกแล้วนำไปพักไว้ค่ะ พักไว้ได้เลยค่ะ นำพริกลงคั่วต่อให้สุกหอมค่ะ คั่วพริกพอได้ที่แล้ว เอาไปพักไว้ค่ะ นำพริกหยวกของเราไปย่างให้สุกค่ะ เราก็จะเผาจนได้ที่แล้ว นำออกมาแกะจ้า เดี๋ยวแกะกันเลยจ้า แกะเอาเปลือกพริกออกนะจ๊ะ นำพริกที่เผาแล้วมาแกะเปลือกให้ออกให้หมดจ้า เพราะว่าเปลือกนอกมันแข็ง แล้วนำพริกที่แกะมาสับให้ละเอียดจ้ะ สับไปเรื่อยๆนะ เราจะนำกระเทียมหอมพริกลงตำจ้ะ หลังจากตำแหลกแล้ว หมอนจะเทพริกหยวกที่เราสับละเอียดลงไปจ้ะ คลุกเข้ากันนิดนึงจ้ะ แล้วเรามาปรุงรสได้เลยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าตอนๆลงไปจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าอย่างอื่นลงไปนิดนึง ผสมจ้ะ หมอนจะใส่น้ำปูลงไปนำจ้ะ เพื่อให้มีรสชาติให้มันน้ำเข้มข้นมากขึ้นจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยไปตำละลายอีกทีนะจ๊ะ ใส่ผงนัวลงไปจ้ะ ตามใจชอบนะจ๊ะ หมอนใส่ประมาณ 2 ช้อน 2 ช้อนชาจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้ะ เราสามารถเติมน้ำปลาร้าได้ตามใจชอบนะจ๊ะ หลังจากคลุกเคล้าเข้ากันหมดแล้ว เอาผักชีใส่ลงไปจ้ะ และตำให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วจ้ะ พร้อมเสิร์ฟจ้ะ